เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงแหล่งทุนนะครับอีกสักครู่หนึ่งจะไปพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของคนไทยเราที่หันไปกู้เงินนอกระบบโดยเฉพาะกู้เงินผ่านโซเชียลมีเดียเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะครับเกิดอะไรขึ้น พูดคุยกับคุณณัฐพงษ์อภินันท์กูลนะครับกรรมการสมาคมนักวางแผนการเงินไทยในช่วงแหล่งทุนนะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบกระเป๋าซึ่งสามารถเก็บอาหารและก็เก็บความร้อนได้ด้วยนะครับจากธนาคารออมสินจำนวน1รางวัลเพียงแค่คุณผู้ฟังร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามและส่งคำตอบของท่านกลับมานะครับจะเป็นในรูปแบบของ Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้ ถ้าเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจ ชื่อว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านถ้าเป็น YouTube ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเป็นวรรคเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่ม เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีส่วนจะเป็นใครนั้นทางรายการก็จะติดต่อกลับไปเองนะครับ และนอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถร่วมสนุกในเพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจและก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ by GSB นะครับซึ่งเหมาะสำหรับผู้ที่กำลังจะเป็นผู้ประกอบการและต้องผ่านการฝึกอบรมอาชีพหรือว่ามีประสบการณ์พื้นฐานในวิชาชีพมาก่อนนะครับโดยจะให้วงเงินสินเชื่อจำนวน 100,000 บาทแล้วก็ธนาคารจะคิดดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 1.50 ต่อเดือนนะครับ โดยมีระยะเวลาในการชำระคืนนาน 8 ปีด้วยกันนะครับนี่เป็นข้อมูลทวนอีกครั้งครับ ธนาคารออมสินนะครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ by GSB นะครับซึ่งเหมาะสำหรับผู้ที่กำลังจะเป็นผู้ประกอบการ แล้วก็ได้ผ่านการฝึกอบรมอาชีพและมีประสบการณ์พื้นฐานในอาชีพมาแล้วนะครับโดยจะให้วงเงินสินเชื่อจำนวน 100,000 บาทส่วนอัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ร้อยละ 1.50 ต่อเดือนแล้วก็มีระยะเวลาในการชำระคืนนาน 8 ปี นี่เป็นข้อมูลนะครับส่วนคำถาม ถามคุณผู้ฟังว่าสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ by GSB ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินที่จะ ให้วงเงินสินเชื่อจำนวน 100,000 บาทแล้วก็มีโดยจะคิดดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละ 1.50 ต่อเดือนเนี่ยนะครับ คำถามคือว่า สินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ by GSB เนี่ยจะมีระยะเวลาในการชำระคืนนานเท่าไหร่นะครับนานเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้ ถ้าเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านถ้าเป็น YouTube ก็ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเป็นวรรคเล่าสู่กันฟังนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันเช่นเคยนะครับ ธนาคารออมสินขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อเคหะ ซึ่งสามารถนำไปใช้ในการซื้อบ้านการปลูกสร้างบ้านการซ่อมแซมหรือว่าการต่อเติมบ้านก็ได้นะครับโดยธนาคารจะคิดดอกเบี้ยปีแรกเป็นอัตราดอกเบี้ย เริ่มต้นอยู่ที่ร้อยละ 2.290 ต่อปีนะครับแล้วก็จะมีวงเงินสินเชื่อร้อยละ 110นอกจากนี้ครับสำหรับผู้ที่ขอสินเชื่อในวงเงินตั้งแต่3ล้านบาทขึ้นไปเนี่ยธนาคารจะช่วยสนับสนุนค่าประเมินราคาหลักทรัพย์นะครับโดยจะ สนับสนุนรายละไม่เกิน 5,000 บาทโดยการสนใจก็สามารถสมัครได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขายื่นขอสินเชื่อได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขานะครับหมดเขตวันที่ 15 พฤศจิกายนนี้ถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ของธนาคารออมสินนะครับ www.gsb.or.th หรือจะติดต่อโดยตรงที่ GSB Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ 1115 ก็ได้เช่นกันนะครับเงื่อนไขก็เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดรู้ก่อนกู้กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหว เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมนะครับ บรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือว่าบสย.ได้เตรียมจัดกิจกรรมใหญ่ประจำปี 2567 นะครับในกิจกรรมที่ชื่อว่าอาชีวะสร้างอาชีพกอช.เพิ่มเงินออมบสย.ต่อยอดธุรกิจ สำหรับกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรม CSR นะครับที่มุ่งจะส่งเสริมเรื่องการออมโดยร่วมกับกองทุนการออมแห่งชาติหรือว่ากอช.และก็สำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษาหรือว่าสอศ.กลุ่มอาชีวะของวิทยาลัยเทคนิค 5 จังหวัดด้วยกันนะครับโดยกิจกรรมนี้จะมีขึ้นในวันที่ 12 กันยายนนี้นะครับ ที่วิทยาลัยเทคนิคลพบุรีโดยจะเป็นการให้ความรู้กับนักศึกษาจำนวน 800 กว่าคนนะครับในหัวข้อที่ว่าการส่งเสริมการออมความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกอช.และการเริ่มต้นเป็นผู้ประกอบการด้วยโครงการค้ำประกันสินเชื่อของบสย.กิจกรรมนี้เป็นไปตามแผนการปฏิบัติการแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมประจำปี 2567 นะครับโดยใช้ความสามารถพิเศษขององค์กรเพื่อส่งเสริมความรู้ความเข้าใจด้านการเงินแก่ชุมชนสร้างความเข้มแข็งอย่างยั่งยืนและการพัฒนาขององค์กรอย่างยั่งยืนด้วยนะครับ การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.โดยคณะกรรมการความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานหรือว่าคปอ.ได้นำเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบการดำเนินงานด้านความปลอดภัยในการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีชมพูส่วนต่อขยายช่วงจากสถานีศรีรัตน์ถึงสถานีเมืองทองธานีนะครับบริเวณสถานี Impact เมืองทองธานีหรือว่า MT01 และก็สถานีทะเลสาบเมืองทองธานีหรือว่า MT02 นะครับโดยได้มีการตรวจสอบการปฏิบัติงานก่อสร้างเพื่อให้เป็นไปตามมาตรการด้านการรักษาความปลอดภัยรวมไปถึงการตรวจสอบอุปกรณ์ต่างๆให้มีความพร้อมสมบูรณ์พร้อมใช้งานอยู่เสมอนะครับอย่างเช่นการติดตั้ง Safety Net ป้องกันเศษวัสดุและก็เศษฝุ่นละอองจากการก่อสร้างในที่สูงอีกทั้งยังกำชับให้ผู้ปฏิบัติงานทุกคนเนี่ยต้องสวมใส่อุปกรณ์เพื่อคุ้มครองความปลอดภัยส่วนบุคคลตลอดระยะเวลาที่ปฏิบัติงานนะครับแล้วก็มีการปฏิบัติตามมาตรฐานความปลอดภัยอย่างเคร่งครัดเพื่อให้การดำเนินงานก่อสร้าง รถไฟฟ้ามีความปลอดภัยแก่ประชาชนมากที่สุดแล้วก็สอดคล้องตามปฏิญญาว่าด้วยความปลอดภัยในการก่อสร้างรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนหรือว่า Zero Fatal Accident นะครับ เอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงแหล่งทุนครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณ ณัฐพงษ์อภินันท์กูลนะครับกรรมการสมาคมนักวางแผนการเงินไทยเรื่องของคนไทยหันไปใช้บริการเงินกู้นอกระบบในโซเชียลมากขึ้นนะครับเกิดอะไรขึ้นตอนนี้คุณณัฐพงษ์อยู่ในสายครับสวัสดีครับคุณณัฐพงษ์ครับ
ครับ สวัสดีครับคุณธีรพัฒน์และท่านผู้ฟังครับ
ครับ ผมว่าจะลองอยู่เหมือนกันนะฮะคุณณัฐพงษ์
<laughs> หมายถึงว่าจะลองเป็นหนี้หรือว่าจะลองเป็นหนี้สำหรับผ่านโซเชียลอย่างนี้เหรอครับ
จะลองดูครับอยากจะรู้มันมีจริงไม่จริงเดี๋ยวฟังคุณณัฐพงศ์ก่อนดีกว่า
อ๋อ ได้ครับได้ครับหนี้ของโซเชียลเนี่ยก็เรียกว่าเป็นปรากฏการณ์ของการเข้าถึงในรูปแบบของแพลตฟอร์มดิจิทัล
ครับ
นะครับก็ อย่างข้อมูลของสภาพัฒน์เนี่ยออกมาบอกว่า หนี้ต่อ GDP ของเราหนี้ครัวเรือนเนี่ยลดลงนะครับในไตรมาส 2เพียงแต่ว่าพอเราไปบอกว่าหนี้ครัวเรือนต่อ GDP ลดลงเนี่ยบางทีเนี่ยพวกหนี้โซเชียลพวกนี้เนี่ย ไหนบางทีมันอาจจะไม่ได้ถูกคำนวณอยู่ในนั้น
อ๋อ
ครับก็มีการพูดถึงหนี้โซเชียลด้วยว่าบางทีหนี้โซเชียลเนี่ยมันหลากหลายนะมันอยู่ในระบบก็มีนะครับมันอยู่นอกระบบก็มี
ครับ
อันนี้ต้องลองดูว่าเวลาเราดูเนี่ยเราดูยังไงอย่างเช่นพวกแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียหลักๆนะครับต้องขออภัยที่อาจจะต้องเอ่ยชื่อสักนิดหนึ่งเพื่อให้ท่านผู้ฟังได้รู้ว่าเราพูดถึงอะไร
ฮะ
อย่างโซเชียลมีเดียหลักๆที่เราใช้เนี่ย Facebook Instagram หรือว่า TikTok อะไรพวกนี้เนี่ย บางอันเนี่ยมีการเสนอเรื่องของสินเชื่อส่วนบุคคล ก็คือการให้กู้เงินมาแหละ บางอันเนี่ยก็เป็น ที่อยู่ในระบบก็คือว่าเขาไปขอใบอนุญาตถูกต้องจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็มาให้สินเชื่อส่วนบุคคลดิจิทัลของเราพวกนี้วงเงินส่วนมากจะอยู่ที่ประมาณสัก 10,000 บาท
อืม
แต่ก็มีเหมือนกันที่บางคนเนี่ยเขาปล่อยสินเชื่อเองโดยที่ไม่ได้ขออนุญาตให้ถูกต้องและผ่านแพลตฟอร์มเหล่านี้เวลาเราเข้าไปดูโฆษณาเขาอาจจะโฆษณาพวก ของที่เราอยากได้อะอย่างนี้ที่ผมเข้าไปดูเนาะที่คนอยากได้เยอะๆก็พวก art toy
อ๋อ
อะไรนะลาบูบู Crybaby อะไรอย่างเงี้ยจริงๆผมเองก็ไม่รู้จักนะว่าไอ้พวกนี้คืออะไรแต่พอเข้าไปศึกษาเนี่ยก็เห็นว่าอ๋อเขาเข้ามาเสนอขายเนี่ยโอ้บางตัวก็ราคาแพง
ฮะ ครับ
นะครับแล้วก็บอกว่าให้เราสามารถผ่อนได้แต่ผ่อนได้เนี่ยไม่ได้ไปผ่อนผ่าน
อืม
Facebook ไม่ได้ผ่อนผ่านอะไรนะไปผ่อนผ่านร้านที่เขาขายนี่แหละอันนี้แหละเข้าข่ายสินเชื่อนอกระบบนะครับอันนี้เข้าข่ายสินเชื่อนอกระบบเพราะว่าเจ้าของที่เขาให้มาผ่อนเนี่ยเขาบอกเลยว่าไม่ตรวจบูโรมีแค่บัตรประชาชนใบเดียว ก็สามารถผ่อนกับเขาได้
ครับ
นั่นก็แปลว่าอันเนี้ยเริ่มที่จะบอกว่าเอ๊ะอย่างนี้ไม่ถูกกฎหมายนะครับแล้วบ่อยครั้งเนี่ยมีบางสินเชื่อเนี่ย target ไปเลยบอกว่าเฉพาะนักศึกษา
อ่า
อันนี้คุณพิรพัฒน์อาจจะบอกว่าเอ้ยอันนี้คุณพิรพัฒน์สมัครไม่ได้นะเพราะว่าเขา target ไปที่นักศึกษาเขารู้ว่านักศึกษาเนี่ยยังไม่มีรายได้ครับจะไปขอสินเชื่อส่วนบุคคล จะไปขอพวกบัตรเครดิตบัตรกดเงินสดอะไรพวกนี้ค่อนข้างยากนะครับเพราะว่ามีรายได้มันก็เลยเกิดสินเชื่อที่อยู่ในรูปของแพลตฟอร์มดิจิทัลเนี่ยที่บอกว่าถ้าอยากได้นะก็ผ่อนได้ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวทำให้เด็กๆเนี่ยเข้าสู่วงจรของหนี้สินมากขึ้น
ครับ อืม
แล้วหนี้สินพวกนี้นะครับมาพร้อมกับดอกเบี้ยที่สูงทำให้เกิดวงจรของการเป็นหนี้ที่ยากจะหลุดพ้นคำว่าดอกเบี้ยสูงของผมเนี่ยผมหมายถึงบอกว่า ถ้าเป็นพวกแอปที่อยู่ในระบบนะมันมีแอปเหมือนกันนะครับแอปที่เขาผ่านใบอนุญาตมาอย่างถูกต้องจากแบงก์ชาติเนี่ยเขาก็จะไปลิงก์กับแฟชั่นพวกแบรนด์ใหญ่ๆว่าถ้าคุณไปซื้อร้านเนี่ยร้านนี้นะที่เป็นแบรนด์ใหญ่ๆโตๆทั้งหลายแหล่เนี่ยบางทีเราไม่มีเงินซื้อนะแต่ว่าแอปเขาเนี่ยถ้าลงไปแล้วนะสามารถที่จะผ่อนกับร้านค้าต่างๆเหล่านั้นได้อันนี้เนี่ยเป็นสินเชื่อที่ถูกต้องนะครับเขาจะคิดดอกเบี้ยเนี่ยเขาจะโฆษณาอยู่ว่าประมาณสัก 2% นิดๆต่อเดือน
อ๋อ
เราเองเข้าไปดู
ปีหนึ่งก็ 24 นะฮะ
2% ต่อเดือน ปีหนึ่งจริงๆ24 25ถึง 28% นะครับต่อปี
ครับ
เขาอาจจะบอกว่าถ้าเราใช้นะเราใช้คืนภายใน30วัน เขาไม่คิดดอกเบี้ยอันนี้ก็มีเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้แล้วเนี่ยไม่คืนครับคืนเข้าภายใน30วันเนี่ยไม่คิดดอกเบี้ยแต่ถ้าไม่คืนเนี่ยก็จะคิดดอกเบี้ยนับตั้งแต่วันแรกที่เราใช้นะครับประมาณ
อืม
2% กว่าๆหรือประมาณสัก 25-28% ต่อปี
อืม
อันนี้เป็นดอกเบี้ยที่ค่อนข้างสูงพอเราเข้าไปแล้วเนี่ยโอ้โหปัจจุบันเนี่ยเราฝากเงินได้เท่าไหร่อ่ะ 0.5 ถึง 1% ต่อปีนะครับต่อปีนะแต่ว่าเงินฝากเราเนี่ยต้อง28ปีนะเรียกว่าฝากกันจนแก่เลยจนถึง ได้แค่ดอกเบี้ยของเขาแค่ปีเดียวเพราะฉะนั้นคนที่เข้าไปวงจรเนี่ยค่อนข้างยากที่จะหลุดพ้นเพราะมันกระตุ้นว่า
อืม
เราเนี่ยสามารถที่จะนะใช้ไปเป็นหนี้ไปได้ผมไปดูโฆษณาคำนึงนะโอ้ตกใจมากเลยใช้คำที่บอกใช้ได้ด้วยแล้วก็ค่อยๆทยอยใช้คืนใช้ไปเป็นหนี้ไปไม่เป็นไร
ฮะ เอาเหรอฮะ
อันนี้เป็นการปลูกฝังค่านิยมที่ผิดมากๆนะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราอยากจะมีอยากจะได้เนี่ยควรจะต้องค่อยๆเก็บเงินเหมือนสมัยก่อนใช่ไหมครับว่าสินเชื่อพวกนี้เข้าถึงยากเวลาเราอยากจะได้อะไรเนี่ยต้องค่อยๆทยอยเก็บเงินแต่ปัจจุบันเนี่ยแพลตฟอร์มดิจิทัลเนี่ยเข้ามามีบทบาทมากนะครับแล้วก็การเติบโตของแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆโอ้เดี๋ยวนี้ใครไม่มี
ครับ ครับ อืม
Facebook ไม่มี Instagram ไม่มี TikTok นะเชยมากเลยไม่เคยเข้าไปเล่น ผมเองไม่มีนะเมื่อเช้านี่ก็ยังคุยกับลูกเพิ่มเติมว่า ของลูกเองมีอะไรบ้างเด็กๆสมัยนี้ก็มีครบ
มีครบอืม
นะครับแล้วก็ ซื้อของผ่านช่องทางเหล่านี้เนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดระบบของการกู้ยืมขึ้นนะครับที่เข้าถึงได้ง่ายรวดเร็วสะดวกแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเราต้องรู้นะว่าเรื่องพวกนี้จริงๆแฝงไปด้วยความเสี่ยงที่สูงมากทั้งในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยและมีบางอันเนี่ยมันก็เป็นสัญญาที่ไม่เป็นธรรมนะ
ครับ
ทำให้ครัวเรือนไทยจำนวนมากเนี่ยตกอยู่ในวงจรของหนี้สินที่ยากที่จะหลีกพ้นนะครับผมแยกออกเป็น2อย่างนะครับบอกว่าแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเนี่ย ในรูปแบบของแพลตฟอร์มดิจิตอลเนี่ยเราแบ่งออกเป็นอะไรได้บ้างนะครับอันแรกเนี่ยแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียก็ที่เมื่อสักครู่นี้เราพูดถึง มันมีทั้งการโฆษณามีทั้งการนำเสนอว่าแบบว่า บางทีเราเองแหมยังไม่ทัน พิมพ์เลยนะแค่คิดว่าแบบว่า อยากจะกู้เงินอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่ามันเหมือนสิงอยู่ในวิญญาณเราแล้วมันรู้นะมันโฆษณาออกมาให้เลยนะไอ้เงินกู้พวกนี้เนี่ยคือบางทีผมก็จะว่าเราอาจจะไปลอง search ดูสินค้า
ใช่ใช่
ใช่ไหมแต่เรายังไม่ได้คิดนะว่าแบบว่าเราจะต้องไปหาเงินกู้
เสนอให้เลย
ไอ้พวกนี้มันคิดแทนเราเลยมันเหมือนมันสิงอยู่ในใจเราแล้วมันรู้เลยว่าเรากำลังจะทำอะไรต่อพวกนี้ครับพอมันดึงดูดความสนใจของผู้ใช้งานนะแล้วมันโปรโมทมาหาเราเนี่ยโฆษณาแบบเฉพาะเจาะจงเลยอ่ะบางทีก็บอกว่ากู้ง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากไม่ต้องมีคนค้ำประกันมีแค่บัตรประชาชนใบเดียวก็ใช้ได้ ไอ้เราเนี่ยพออยากได้อยู่แล้วเนาะพอไปเจอแบบนี้ครับก็ หลงเข้าไปในเรื่องของการกู้ยืมอย่างรวดเร็วอีกอันหนึ่งที่อันตรายนะครับอีกอันหนึ่งที่อันตรายนอกจากแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียที่มากระตุ้นแล้วเนี่ยอีกอันหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องของแอปพลิเคชันเงินด่วน
อืม
นะครับนอกจากเป็นแพลตฟอร์มโซเชียลแล้วปัจจุบันนี้เขาก็มีแอปต่างๆมีทั้งถูกกฎหมายและผิดกฎหมายนะครับพวกถูกกฎหมายก็เหมือนเมื่อครู่นี้ที่เราคุยกันว่ามันจะไปลิงก์นะไปลิงก์กับพวกแพลตฟอร์มซื้อของต่างๆ Shopee Lazada หรืออะไรตัวพวกนั้นเขาเองเขาก็ให้นะเขาก็ให้สินเชื่อแต่มันจะมีแพลตฟอร์มที่บอกว่า เฮ้ยบางทีเราเป็นนักศึกษาแล้วเรากู้ยืมไม่ได้อะ
อืม
เขา target มาหาอย่างนี้เลยบอกว่านักศึกษาสมัครได้แล้วก็ลงแอปพลิเคชันพวกนี้ผมเข้าไปดูเนี่ยก็ส่วนมากวงเงินก็จะอยู่ประมาณ10,000เองนะครับแล้วก็ให้กู้ได้ไม่เกิน3 เดือนเราจะต้องทยอยใช้คืนเขาพวกนี้ดาวน์โหลดปุ๊บติดตั้งได้ง่ายทำงานรวดเร็วนะครับกรอกข้อมูลส่วนตัวแต่อันนี้ต้องระวังแล้วนะครับถ้าหากว่าเป็นแพลตฟอร์มที่มีการขออนุญาตถูกต้องข้อมูลส่วนตัวของท่านก็ค่อนข้างจะปลอดภัย
อืม
แต่ถ้าหากว่าเป็นแพลตฟอร์มที่ไม่ถูกต้องเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยเรากรอกข้อมูลลงไปแล้วเนี่ยโอ้โห มันเข้าไปล้วงข้อมูลเรามันเข้าไปเอาเบอร์โทรศัพท์เราดีไม่ดีบางแอปเป็นแอปโจรอ่ะใช่ไหมเป็นแอปโจรที่ก็บอกว่ามันดูหน้าจอเราได้หมดเลยนะว่าเราทำอะไรเรากดธนาคารอะไรมันจำไอ้รหัสเราเนี่ยคำว่ามันจำหน้าจอเราก็คือว่าพอเราลงแอปไปแล้วอะครับ มันเหมือนมีคนเนี้ยมาแอบอยู่ข้างหลังเราเลยนะเพราะมันก๊อปปี้หน้าจอเราไว้อะ เราทำอะไรเราเล่นอะไรเรากดรหัสอะไรเนี่ยมันเห็นหมดเลยเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องระวังให้ดีนะครับต้องระวังให้ดีว่าท่านต้องแยกแยะก่อนว่าแอปพลิเคชันเงินด่วนสมมติท่านบอกเดือดร้อนจำเป็นต้องใช้จริงๆไม่อยากจะไปกู้เงินนอกระบบ ต้องมาแอปพลิเคชันเงินด่วนเนี่ยก็ขอให้เข้าไปในเว็บไซต์ของธนาคารแห่งประเทศไทยก่อนนะครับแล้วก็เข้าไปดูว่าชื่อผู้ให้บริการสินเชื่อเหล่านั้นเนี่ยเป็นตัวตนจริงๆหรือเปล่ามีบริษัทเหล่านี้จริงๆไหมนะครับว่าแอปพลิเคชันของเขาเนี่ยได้รับการอนุญาตถูกต้องหรือเปล่าถ้าไม่ชัวร์ไม่แน่ใจเนี่ยโทรศัพท์ไปสอบถามธนาคารแห่งประเทศไทยนะไม่ใช่โทรไปถามแอปนั้นๆนะ โทรไปถามเพราะโทรไปถามแอปนั้นเขาบอกเขาก็ต้องบอกว่าของเขาจริงถูกต้องแน่นอนท่านโทรไปถาม
เขาก็บอกใช่ดิ
ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ
ครับ
หรือว่าไอ้ศูนย์บริการคุ้มครองผู้บริโภคทางการเงินเนี่ย11 12เนี่ยบอกว่าท่านสนใจแอปพลิเคชันนี้เนี่ยท่านไปหาดูแล้วมันของจริงหรือของปลอมเขาจะให้ข้อมูลท่านได้สิ่งที่ท่านต้องควรต้องระวังนะครับเวลาท่านเข้าไปในถึงเรื่องของ การใช้สินเชื่อแพลตฟอร์มดิจิทัลนะครับหรือว่าการใช้แอปพลิเคชันเงินด่วนต่างๆเหล่านี้สิ่งที่ต้องดูก็คือว่าอัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่
ฮะ
นะครับสินเชื่อพวกนี้อัตราดอกเบี้ยเนี่ย สูงมากนะครับยังไงอยู่ที่20 กว่าๆอยู่แล้วแต่แน่นอนว่าอันนั้นก็คืออยู่ในกฎหมายที่ควบคุมถ้ากฎหมายไม่ได้ควบคุมเนี่ยเขาคงคิดท่านแพงกว่านี้อาจจะเป็น
อืม
5% ต่อเดือนนะหรือว่าต่อสัปต่อวีคต่อ2สัปดาห์อะไรอย่างเงี้ยที่เขาคิดกันคล้ายๆกับหนี้นอกระบบตัวนี้ท่านก็ต้องระวังให้ดีนะครับยิ่งถ้าหากว่าผู้กู้เนี่ยไม่สามารถชำระเงินได้ตามกำหนดนะมีค่าปรับดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นอีกนะครับจะส่งผลให้เป็นหนี้สะสมนะ
ครับ
เวลาเราโหเห็นอันนี้ก็อยากได้เนาะเห็นอันนี้ก็อยากได้เห็นอันนี้ก็อยากได้อย่างเมื่อวาน9เดือน9อย่างนี้เนี่ยผมเองจริงๆไม่อยากได้อะไรเลยนะแต่ไอโฆษณาที่มันมาทางอีเมลทางโซเชียลมีเดียเนี่ยโอ้มันกระตุ้นเราตลอดเวลาเลยว่ามีคูปองมีส่วนลดมีนู่นมีนี่อะไรอย่างเงี้ยพอเราอยากได้มันเรื่อยๆเรื่อยๆหนี้มันจะสะสมขึ้น
ฮะ
นะครับพอหนี้มันสะสมขึ้นแบบนี้แหละเราจะผ่อนจ่ายไม่ไหวแล้วก็เป็นวงจรของหนี้สิน
อืม
อีกอย่างหนึ่งนะครับก็เรื่องของการคุ้มครองทางกฎหมายไอ้การกู้ยืมหนี้นอกระบบผ่านแพลตฟอร์มดิจิทัลเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเท่าที่ผมไปดูเนี่ยมันมีเจ้าถูกกฎหมายอยู่แค่ไม่กี่เจ้าเองนะที่เราไปไล่ดูชื่อเนี่ย
นั่นแหละฮะ
ที่เป็นแอปพลิเคชันจริงๆนะครับมีอยู่สัก10-20 เจ้าเท่านั้นเองแหละที่ถูกกฎหมายแต่โอ้โหที่โฆษณานี่มีเต็มไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไม่ถูกควบคุมเพราะฉะนั้นธุรกรรมเนี่ยมันไม่ได้ผ่านธนาคารหรือสถาบันการเงินที่เขาจดทะเบียนที่เขามี การควบคุมทางกฎหมายเวลาเรามีปัญหาขึ้นมาอย่างเงี้ยอาจจะถูกฉ้อโกงนะครับหรือว่าเจอกับการข่มขู่เรียกเก็บเงินแบบไม่เป็นธรรมได้อันนี้ก็ฝากให้ระมัดระวังโดยเฉพาะน้องๆเด็กๆนะครับนิสิตนักศึกษาเนี่ยที่เขาบอกว่าตอนนี้สามารถที่จะกู้ได้ง่ายมากตอนที่ผมไปตามโรงเรียนนะผมเองก็ไม่รู้นะว่าเอ๊ะทำไมเด็กๆเขาถึงเป็นหนี้กันก็เพราะผ่านพวกแพลตฟอร์มพวกนี้แหละ
อ๋อ
เขาไม่ได้ดูเลยว่าเรามีรายได้หรือเปล่าเพราะเราเป็นนักศึกษามันไม่มีรายได้แล้วแต่เขาคิดว่าถ้าเขาให้เรากู้สัก ไม่เกินสัก 5,000 หรือ 10,000 เนี่ยเราก็ยังขอเงินคุณพ่อคุณแม่มาแล้วมาหมุนก็คือว่าเราก็กินข้าวส่วนหนึ่งส่วนนึงก็ไปใช้หนี้เขาก็ใช้จ่ายดอกเบี้ยเขาอยากได้อะไรก็ใช้ไปก่อนอันนี้ฝากระมัดระวังนะครับเรื่องของความรู้ทางการเงินเนี่ยจริงๆปัจจุบันนี้หาค่อนข้างได้ง่ายเนาะรายการวิทยุใน
ครับ
YouTube ใน Facebook ในฝั่งดีอ่ะเราไปหาฝั่งดีบ้างอย่าไปเจอแต่ฝั่งที่มันโฆษณาชวนเชื่อเรามาอยู่ฝั่งที่ก็บอกว่าเราจะออมยังไงเราจะเก็บเงินยังไงไอ้พวกการเป็นหนี้ไปเป็นหนี้ไปใช้ไปด้วยนี่ไม่ถูกต้องเนาะต้องรู้จักเรื่องของการวางแผนนะครับดูว่าเราอยากจะได้อะไรเนี่ยขอให้ย้อนกลับไปแบบสมัยก่อนนะครับเราอยากจะได้อะไรเนี่ยขอให้ตั้งเป้าหมายแล้วค่อยๆเก็บเงิน
อืม
เนาะเรื่องของอาร์ตทอยเรื่องของอะไรที่เมื่อสักครู่นี้พาดพิงเนี่ยไม่ได้บอกว่าของเหล่านี้ไม่ดีนะครับหลายๆท่านเนี่ยเป็นศิลปินชาวไทยเนาะและเองแล้วก็มีผลงานไประดับโลกเนี่ยถ้าเราอยากได้จริงๆเนี่ยก็ขอให้ดูว่าราคามันเหมาะสมไหมโอ้ถ้าราคามันแพงเกินไปแสดงว่าอันนี้อาจจะไม่ราคาไม่เหมาะสมก็อาจจะดูไว้
ครับ
เป็นความสุขทางใจก็พอไม่ต้องมามีไว้ครอบครองหรอก
อืม
แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเราบอกว่าบางอย่างที่โอเคเราไปดูแล้วราคามันเหมาะสมเหมาะเหตุผลเนี่ยแล้วก็บอกโอ้เป็นศิลปินคนไทยด้วยคนไทยด้วยกันก็ต้องช่วยเหลือกันเราอยากได้อย่างเงี้ยก็ขอให้ตั้งเป้านะครับขอให้ท่านตั้งเป้าก่อนว่าโอเคสมมติว่าชิ้นนึงเนี่ยมันประมาณสัก1,000เอาแบบแพงเลยนะแต่ว่าคนแพงปรากฏว่าเป็นหมื่นอยากได้สัก1,000เงี้ยก็ลองเก็บเงินดูก่อนครับเดือนนึงสมมติเก็บได้300เนี่ยเราก็อดใจได้ไหม3
ฮะ
เดือนกว่าๆเราก็เก็บได้1,000ละก็ค่อยไปซื้ออย่าไปบอกว่าโอ้เนี่ยมันสะดวกมากเลยนะสินเชื่อดิจิทัลเนี่ยกดปุ๊บได้เลยแบบนี้ก็อย่าไปทำแบบนั้นนะครับขอให้เริ่มต้นด้วยการมีเป้าหมายนะครับเริ่มต้นเก็บออมเสร็จแล้วเนี่ยก็มีวินัยทางการเงินด้วยว่าเรามีเป้าหมายอื่นๆนะไม่ได้มีเป้าหมายเรื่องของการใช้จ่ายเพื่อความบันเทิงใช้จ่ายเพื่อสิ่งที่เราอยากได้อย่างเดียวก็มีเป้าหมายอย่างอื่นมีเงินสำรองยามฉุกเฉินมีเป้าหมายเพื่อการศึกษาไปด้วยนะครับถ้าสำหรับคนที่มีครอบครัวก็เรื่องบุตรเรื่องการเกษียณขอให้ท่านแบ่งเป้าหมายแล้วก็ค่อยๆทยอยเก็บเงินทำบัญชีแล้วก็ไปจ่ายมีวินัยการเก็บออมให้ดีนะครับ
ครับอ่ะได้ครับเอาละครับเดี๋ยวผมถามนิดนึงเพิ่มเติม กรณีที่เราจะรู้ได้ยังไงว่า แอปพลิเคชันหรือว่าอะไรพวกนี้เนี่ยมันเป็นของจริงหรือไม่จริงบางทีไปแอบอ้างจากของแบงก์มาบ้างอะไรบ้างเนี่ยคุณณัฐพงศ์
ครับก็หลายๆแอปพลิเคชันนะครับเขาจะบอกว่าของเขาเองเนี่ยถูกต้องตามกฎหมาย
ฮะ
อันนี้เนี่ยอย่าไปเชื่อนะครับวิธีการเนี่ยเข้าไปที่เว็บไซต์ของธนาคารแห่งประเทศไทย
อ๋อ
นะครับ www.bot.or.th หรือท่าน search คำว่าธนาคารแห่งประเทศไทยก็ได้นะครับและหลังจากนั้นเนี่ยธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยก็จะมีรายชื่อผู้ปล่อยสินเชื่อท่านก็ search คำว่าสินเชื่อส่วนบุคคลดิจิตอลนะครับพวกนี้ถ้าเป็นแอปพลิเคชันพวกนี้จะอยู่ในกลุ่มสินเชื่อส่วนบุคคลดิจิทัลและเขาจะมีรายชื่อของบริษัทที่ประกอบกิจการอยู่ ถ้าหากว่าท่านยังไม่แน่ใจนะครับก็โทรไปสอบถามโทรไปคุยกับเจ้าหน้าที่ของธนาคารแห่งประเทศไทยได้ครับเพื่อให้ท่านรู้แน่นอนนะครับว่าแอปพลิเคชันเหล่านี้เนี่ยเป็นของจริงเพราะถ้าหากมันลงไปในโทรศัพท์ท่านแล้วนะเกิดมาเป็นมิจฉาชีพนะโอ้ข้อมูลอะไรต่างๆของท่านจะหายไปบางคนที่เงินหายไปก็ด้วยเหตุเหล่าต่างๆเหล่านี้แหละครับ
ครับ อืม ครับได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ขอบพระคุณมากนะครับคุณณัฐพงศ์ครับขอบพระคุณครับ
ครับยินดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับคุณณัฐพงศ์อภินันท์กูลนะครับกรรมการสมาคมนักวางแผนการเงินไทยในช่วงแหล่งทุนนะครับผมไปเฉลยคำถามวันนี้เราถามคุณผู้ฟังว่าสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ by GSB ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินที่จะให้วงเงินจำนวน 100,000 บาทแล้วก็อัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ร้อยละ 1.50 ต่อเดือนนะครับคำถามคือว่ามีระยะเวลาในการชำระคืนนานเท่าไหร่ คำตอบคือ8ปีครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรเนี่ยวันพรุ่งนี้กลับมาบอกกล่าวกันเช่นเดิมนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ขึ้นรถไฟฟ้าให้คุณลดอะไรได้บ้าง ลดเวลาเดินทาง ลดการใช้รถส่วนตัว ลดการใช้น้ำมัน ลดมลภาวะ